อาจารย์ขานี่มีคำถามว่าสมมุติว่าเราอยากจะทำบุญให้กับเปรตเนี่ยค่ะ
ครับ
มันต้องทำยังไงอะคะ
ทำทำยังไง
มีสองกรณีนะท่านในพระไตรปิฎกกล่าวว่าให้ถึงแค่เบาบางให้เขาปลดทุกข์ชั่วขณะหนึ่งกับให้ถึงระดับเปลี่ยนภพชาติอีกอย่างหนึ่งการให้เขาเปลี่ยนภพชาติเนี่ยเราคงไม่มีกำลังมากพอเพราะเนื่องจากสมัยนี้พระเจ้าไม่มีอยู่
ค่ะ
การที่จะอุทิศให้ต้องอยู่สองกรณีคือตัวเรากับผู้รับก่อนเนาะตัวเราเราต้องมีความบริสุทธิ์ด้วยธรรมมิยรัฐวัตถุได้แก่วัตถุสิ่งของต้องได้มาด้วยความบริสุทธิ์แต่ไม่ใช่ได้มาด้วยการลักคนอื่นเขาโกงคนอื่นเขาสองต้องครบเจตนาสามการหมายความว่าตั้งใจก่อนหน้านี้ซื้ออาหารขณะทำก็ตั้งใจหลังทำแล้วเกิดปิติสมนัตคิดครั้งใดก็เกิดปิติ
อือฮึ อืม อืม
สามก็คือต้องมีมุตตจาคีต้องปราศจากความหวงแหนในทรัพย์นั้นแล้วให้เราให้เลยไม่ต้องมาคิดว่าแย่จังเลยเราให้ไปเงินเราหมดอย่างนู้นอย่างนี้
อืม
อืม
มันก็จะทำให้กุศลลดน้อยลง
ค่ะ
เมื่อเราเป็นผู้ให้ครบสามอย่างผู้รับก็ต้องมีปฏิคาหกมีศีลพอสมควรในการรับ
อืม อืม
เราฐานะผู้อุทิศเราก็ต้องตั้งใจ
อืม
อืม
การอุทิศต้องถูกต้องตามหลักของพระไตรปิฎกก็คือการสวดมนต์ระลึกคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและอริยสงสาวกนะครับแล้วก็ทำพิธีกรวดน้ำอย่างพระเจ้าพิมพิสารไปเลยใช้ของพูดท่านในสมัยพุทธกาลจนบัดนี้ก็คืออิทังเมยาตินังโหตุสิกิตาโหตุยาตโยเลย
ตั้งจิตอืม ค่ะ อือฮึ อืม อืม อืม
อืมเป็นคำเป็น
อืมให้หมดเลย
อืม
เป็นของพระเจ้าพิมพิสารเลยนะคราวนี้อยู่ที่กรณีของผู้รับเป็นเปรตละ
อืม อือฮึ
ถ้าผู้รับเปรตรู้เขาต้องกล่าวคำว่าอนุโมทนาสาธุด้วยเขาถึงได้อ่า
อันนี้เฉพาะเปรตที่รับส่วนบุญได้อย่างเดียวนะคะ ถูกไหมคะ
อ่าเป็นกระเปรตแล้วสมบูรณ์แล้วเขาต้องสาธุนะเดี๋ยวจะเล่าดีๆเลยท่านกล่าวต่อว่าถ้าเราเป็นผู้ทำบุญเสร็จนะ
ต้องสาธุ
อือฮึ
แต่วันนั้นเราลืมถวาย
อืม
เปรตรอเปรตรู้ทั้งรู้ว่าญาติเราทำอยู่เปรตก็รับไม่ได้
ถ้าเราไม่ถวายไม่อุทิศ
ถ้าเราไม่อุทิศ
อืม
ไม่มีคำกล่าวอิทังเม
อืม
หรือแม้แต่เราอุทิศแต่เปรตตอนนั้นไม่ทราบก็รับไม่ได้อีกเห็นไหม
อ้าวแล้วอาจารย์คะแล้วจะทำยังไงให้เปรตรู้อะคะ
เราคงไม่สามารถที่จะได้นะแต่เราก็พยายามนึกถึงชื่อ
อืม
อ๋อ
เขาแต่หลังๆเขาก็มีนะอาจารย์หลังๆไม่ได้พระไตรปิฎกนะก็จะกล่าวว่าพระแม่ธรณีหรือสิ่งใดๆถ้ารู้การกุศลของเราช่วยไปบอกญาติเราคนนั้นด้วยนะว่าเราทำบุญให้อะไรอย่างเงี้ย
คือต้องเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักเท่านั้นถึงจะรับได้ใช่ไหมคะอาจารย์คือถ้าเป็นอีกสามประเภทนี้ไม่หมดหนทางเลย
ใช่ หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์แม้แต่ทั้งพระโมคคัลลานะที่เห็นคิชกุฏยังช่วยไม่ได้เลยเขาเลยขออนุญาตแทรกในพระไตรปิฎกสมัยหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารเนาะในอดีตการย้อนไปหลายชาติเลยสมัยพระเจ้าพระปุตสะสัมพุทธเจ้า
No. อือฮึ
ในการนั้นเนี่ยมีพระปุตสะเป็นพระเจ้าแล้วก็มีพี่น้องสามคนเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระปุตสะ
ค่ะ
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 เมื่อการนั้นมีพ่อคนเดียวกันเนาะหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าพี่น้องสามคนไป รบที่ชายแดนได้ชนะพ่อก็เลยบอกเราจะให้พรเธอลูกสามคนนี้เราขอดูแลพี่ชายเรามาที่เป็นผู้เจ้าชื่อว่าพระปุตสะพ่อไม่ให้เลยต่อรองว่างี้ให้เธอถวายหนึ่งพรรษา
อืม อืม
ในการนั้นพี่น้องสามคนก็ต้องดูแลพระเจ้ากับภิกษุเป็นพระอรหันต์สองหมื่นเนี่ยไม่ทันอ่ะมันเยอะ
อ๋อ
อืม
เกินก็เลยเอาอำมาตย์คนหนึ่ง ล่าสุดท้ายสุดคือพระเจ้าพิมพิสารในชาตินั้นเออแล้วให้มาช่วยแล้วท่านก็ช่วยไม่ได้ท่านเลยไปเกณฑ์ญาติ
อ๋อ
แปดหมื่นสี่พัน คนมาช่วย
อืม
ปรากฏญาติ แปดหมื่นสี่พัน น่ะทำอาหารไปกินอาหารไปก็เลยกลายเป็นเปรต แปดหมื่นสี่พัน ตน แปดหมื่นสี่พัน เยอะที่สุดแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งนี่แหละที่คุณกิ๊กบอกได้ยินเสียงนี่แหละพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ยินเสียงเปรตร้อง
อืม
อ่าได้ยินเสียงเปรตร้องแล้วปรากฏกายแต่ไม่ได้ฝัน
อาจารย์คะ
อาจารย์คะหนูขอถาม
อืม
ในกรณีที่เราทำบุญเสร็จเรียบร้อยเรากำลังขับรถกลับบ้านแล้วเรารู้สึกเราอยากแผ่เมตตาให้บุญกุศลไปกับสัมภเวสีข้างทางตลอดเส้นทางนี้ได้ไหมคะ
ขณะที่เราขับรถอยู่พระเจ้าสอนเสมอว่าให้เราแผ่เมตตาไม่มีประมาณ
ค่ะ
นะครับใช่แผ่ไปเลยครับแผ่ไปอุทิศไปเลยครับ
อืมอืม
อุทิศไปอุทิศให้ตัวเองก่อนนะสุอาหังอเวโรโหมิอาหังอนิโคโหมิอาหะพยปโชโหมิขอข้าพเจ้าจงอย่ามีเวรมีภัยขอเจ้าจงพ้นจากความหลับกายใจขอเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจตลอดกาลนานกุศลที่เรานี้อุทิศให้กับผู้เหล่านั้นนะครับในโอปปติโอเนี่ยเป็นคำรวมแม้กระทั่งผีอสุรกายเปรตเรียกโอปปติกะหมดที่ผมยกคำว่าสัมภเวสีขอขยายหรือว่าสัมภเวสีทุกวันนี้ใช้ผิดหนังก็ใช้ผิดนะครับสัมภเวสีไม่ใช่วิญญาณเร่ร่อนสัมภเวสีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกในมมรกล่าวว่าเกิดจากอยู่ในไข่หรืออยู่ในครรภ์
อืม อืม อืม
ตราบใดถ้าลูกเป็ดนะคุณกิ๊กอยู่ในไข่เรียกว่าสัมภเวสีครับเด็กที่อยู่ในท้องแม่เรียกว่าสัมภเวสีถ้าคลอดแล้วเรียกว่าภูตะสัตว์ผู้เกิดแล้วใช้คำว่าสัมภเวสีผิดกันเยอะขออนุญาตพูดตามนั้นนะสัมภเวสีไม่ได้จิตวิญญาณเร่ร่อนก็คือเด็กที่อยู่ในท้องแม่เนี่ยตราบใดเก้าเดือนไม่ออกเรียกสัมภเวสีหมดแต่ถ้าตอนนี้เราไปบอกว่าบางทีเราเป็นอานะมามาให้ให้อาดูหน่อยซิสัมภเวสีลูกเธอในท้องเราตายแน่
อ๋อ อาจารย์คะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพบเปรตเนี่ยก็พูดง่ายๆก็มีมันเป็นข้อดีสิอาจารย์ทำให้เราเนี่ยได้ได้ได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญอย่างนี้ป่ะคะ
ข้อดีแน่นอนถ้าเราไม่ศึกษาตามหลักให้ถูกต้องเนาะเราก็จะเข้าใจว่าอูแย่จังเลยไปเห็นเปรตอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็พยายามที่จะสวดบนไล่เปรตบ้างใช้คาถา
ค่ะ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะ
สู้เปรตบ้างไล่ผีบ้างอะไรอย่างนั้นบ้าง
ไล่ไล่ได้ไหมคะอาจารย์
คือเป็นการสร้างศัตรูเราก็ต้องแผ่เมตตาเลยแผ่เลยครับตอนนั้นมีสติตั้งมั่นเมื่อเรามีสติคุ้มครองกายเราตั้งมั่นแผ่เลยครับอาหารเอาเวโลโหไม่แผ่ออกไปอย่างเดียว
แล้วอาจารย์มีตัวอย่างของภิกภิกขุเปรตไหมคะ
โอ้โหมีเลยโอ้โหดีเลยคำถามนี้ภิกขุเปรตเป็นหนึ่งในยี่สิบสี่เปรตที่กล่าวไว้ในเปรตวัตถุเป็นพระภิกษุที่กล่าวไว้เบื้องต้นว่าเข้ามาบวชในธรรมวินัยนี้แต่หวังลาภสักการะนะครับใช้ชีวิตอย่างคฤหัสถ์มีความโมเมาแสวงหาสิ่งที่เหมือนคฤหัสถ์ที่ต้องการทั้งหมดอยู่เป็นพระก็ยังโมเมาเหมือนชีวิตคฤหัสถ์ไปทำอะไรแสวงหาความอยากมีอยากได้ทุกอย่างเข้ามา
เปรต อ๋อ
อาจารย์ขานี่รวมที่พระที่อยากดังด้วยปะคะ
ทุกอย่างเลยท่านอาจารย์ปิงถ้าความอยากเป็นโลภะทั้งสิ้น
อืม
ความอยากดังการแสวงหาจริงๆพระในสมัยพุทธกาลไม่มีความอยากดังแต่มีสิกขาบทเป็นที่ตั้งเนาะเป็นคุ้มครองทุกอย่างได้เพราะฉะนั้น
อืม อืม
ถ้าเป็นพระอยากดังผมว่าไม่ถูก